ครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ Honda Phantom นะครับ ที เอ สองร้อย นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับน้ำมันเครื่องก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราต้องมีประแจนะครับ เบอร์ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ มี น้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ Phantom รุ่นนี้นะครับ ใช้น้ำมันเครื่องอยู่ หนึ่งลิตรนะครับ อันนี้ก็เลยได้ซื้อมาสองขวดนะครับสองกระป๋องนะครับ เป็น ขนาด สิบ ดับเบิลยู นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่ สี่ศูนย์ นะครับ นี่ขนาด ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ ผมก็ต้องใส่ หนึ่งกระป๋องกับอีก กับอีกนิดนึงอีกขวดหนึ่งนะครับสองขวดนะครับ พอดี ครบรอบนะครับ ในการเปลี่ยน หมุนในลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ใส่ถุงมือแล้วนะครับ ป้องกัน น้ำมันเครื่อง ติดน้ำมันเครื่องนะครับ เวลาขันออกสังเกตดูดีๆนะครับว่า ไอ้สปริงที่อยู่ข้างในมันอยู่ด้านไหนนะครับไม่งั้นจะใส่ผิดนะครับ มันมี มีสปริงแล้วก็กรองนะครับ อยู่ข้างในอ่าเนี่ยเนี่ย ตรงนี้นะครับ เติมน้ำมันเติมนะครับ เป็นน้ำสี ออกสีน้ำเงินนะครับ สีคราม นี่ตัวใหม่นะครับ ลองเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะทำการสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ แน่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เหมาะสำหรับคนที่รักรถนะครับ